ฉันถึงแล้ว เราเอารถเข้ามาจอดที่นี่นะคะ แรงมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ให้ทายว่าเรากำลังจะบินไปไหน คือตอนนี้เช้ามากเป็นเวลาแบบตี 4อะ เจอแล้วค่ะ VZ 100ตอนนี้เคาน์เตอร์เปิดอยู่กำลังลุ้นว่าเขาเฉียดฉิวแน่นอนอ่ะทริป chiangmai เริ่มแล้วว่า ตี 4อ่ะกูง
เดี๋ยวนะแกนั่งรถเข็นสิถ้าแน่จริง
งมากตอนนี้ตี 4ว้าวไฮอ่ะ
คนเดี๋ยวดูป้า
ฉันขอนั่งรถเข็นเถอะแบบเนี้ย ฉันเจ็บจมูกอ่ะ
แบบรถเต็มเครื่องอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ ในประเทศหมดเลย
ถูก ของเราอยู่ chiangmai อันนี้ เกต B2B เฮ้ยเลิศอ่ะ เกต B2B อ่ะ อ้าวไหนคือ B2B เนี่ยฉันหาอะไร East ก่อนไม่ได้หรอ ถูกต้องค่ะ แล้วเลิศอ่ะ VZ 100ค่ะ ใช่ ใช่ อ้าว สอง
ตกมาฉันขอกรีดแรงๆเลย จะไปกินติดเว็บเอา
ฉันอัพก่อน อุ้ยเราถึง chiangmai แล้วว่าเราไม่โดนงูฉก เอ้ยไม่เอา อันนี้ YouTube 3D เดี๋ยวมีลูกค้ามาลง Safe flight มากเลยค่ะ เพราะว่าเราบินกับไทยเวียดเจ็ตใช้เวลาเพียงแค่1 ชั่วโมงนิดๆแล้วก็ถึง chiangmai แล้ว
จะลงคลิปนี้ตอนไหน
คุยไล่ไม่ได้ลงเลย อุ๊ยอุ๊ย go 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 ก็มา อุ้ยตื่นเต้นนะ อุ้ยอะไรอีกอะ
เออจะไปลองข้างหน้ามาทัก
ว้าว อ้าว นี่เป็นวิวภูเขา เลิศเลิศอ่ะ
เราก็แต่งตัวกันเถอะ ไม่ใช่หมายถึงว่าไปแต่งตัวตลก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 
อะไร
ให้มันหยุดเล่นจริงๆกันแล้วค่อยคุยกัน
หนาวจนปากสั่นอ่ะ
ไม่เห็นมีใครมาทำป้ายรับเราเลย
โอ้ย
ทางออกสองสองสอง
ฉันตีโคกไง
อย่าแอค
อุ้ยฉันอยากกินสตาร์เหมียวอ่ะ กางเกงเหมือนฉันอ่ะ นี่ทางออกสอง เราก็จะไปเอาเช่ารถกัน
นี่มันจะโซ่
ทำไมเราไม่ไปซาฟารีกันอ่ะ
ไปเออไปเราไปดูน้องเอวา
มันอยู่ chiangmai หรอ
มันอยู่ไหน chiangmai หรอ
กรุงเทพชลบุรีไม่ใช่หรอ
เราไปสวนสัตว์กันเถอะยังไง
จริงๆมันเข้าไปได้นะ
นี่ไปอาบน้ำช้างกันดีกว่า ชอบเล่นอะไร
ไหน ไหนออร่าออร่า
ให้ลงข้ามออกไปแล้วออร่าที่เป็นสีเหลืองสำหรับตัวแม่
อ้าวฉันอยากนั่งสีเขียวอ่ะ เขาจะสอนวิธีใช้ปะ
เอากูไม่รู้ช่วยกันดูสิ
ใช่ได้ แล้วรถไม่เป็นแสนคันอ่ะ นี่ไง ฉันเจอออร่าแล้ว น่ารักอ่ะ
แล้วแกก็แต่งหน้าก่อน เอ้ยแกก็อันนี้ก่อน ใช่ไหมล่ะ
ขึ้นรถแล้วก็เหยียบเบรก
โอเคแล้วแบบแล้วเวลาหนูจอดหนูแค่เข้า
ถือรีโมทลงมาแล้วก็กดล็อก
แค่นั้น
ครับแต่ว่าก่อนจะออกรถเนี่ยลูกค้าต้องรัดเข็มขัดด้วย ถ้างั้นมันล็อกล้อ แล้วก็เกียร์ก็จะหมุนตาม
โอเคเป็นแบบหมุน
ครับ
น่ารัก
ครับ
ขอบคุณค่ะ อันดับแรกนะเปิดเพลง chiangmai แตกๆ โอ้ย
อุ้ยนี่คือ อยากบีบแต่ ไปทางไหนมึง
นี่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 
ค่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยยังไงเชื่อมันนี่สิ
โกนิ่งเขาบอก
โกหีโกแตดอะไรไม่รู้เปิดไปสิ
เอ้ยครับอันนี้มัน
อุ้ย อันนี้เสียงอันนี้เหรอ ฉันอยากรู้ว่ามันแรงได้แค่ไหน ไม่แล้วแบตดูตรงไหนอ่ะอ๋อนี่
เต็มร้อยปะ
100%
ถูก
ฉันอยากออก
ฉันอยากซื้ออ่ะ
ยังไงคาดเข็มขัดด่วนอ่ะ
ฉันคาดแล้วค่ะ นี่โกเน่งปลาท้องโก ก็ตามไอ้รถคันนั้นไปอ่ะสีเทา
ไม่มาเลี้ยวออกดีได้เลย
ออกซ้าย
แล้วก็ออกสิ โห เจ้า ขอบคุณค่ะ
ไป
มา
ความอายอ่ะ อ้ายเรามาถึงแล้วร้านแรก ปลาท่องโกโกนี่หนูเอากบอ่ะ อุ้ยเลิศๆอ่ะ เวียดมีโจกด้วยเห็นปะ ว้าว โอ้ยตื่นเต้นน่ะ หน้าตัวใหญ่ ข้างในดีกว่า เบนมีโจ๊กนะ มีไข่ลวกด้วย
ไหนมันเลยเอารูปอะไร
อุบา
มังกร อุ้ยมังกร
อุ้ยแต่ว่าฉันขอกิน
เอารูปกบรูปจระเข้รูปช้างนี่
มังกรไม่ได้เอาอะไรกบเหรอ
เอามาอย่างละตัวปะ
เวอร์
ไม่ก็สี่ตัว
ไม่เอามังกรแล้วเอาแค่นี้ก็พอเนี่ยตัวละ20
ไดโนเสาร์จระเข้ช้างกบ เนี่ยสี่ตัว20อ่ะ
ช้าง
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ฉันกินกบตัวเป็นๆเลยอ่ะ
โอ้
เหมือนแกเบอร์หน้าฉันเลยอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
คือการสู้อ่ะ
ไม่รู้คลิปนี้ได้ลงตอนไหน
ฉันกินกบกบกบ
ปีวิลล่าจะไม่ลงเลย2 ปีละ
คืนนี้แหละ
คืนนี้แล้ว
แต่ถ้ามองลงมามันเห็น ทั้งหมดเลยอ่ะแต่ฉันว่ามันสูงกว่านี้นะ ว้าว ถึงวัดแล้วค่ะที่จอด
ไม่แล้วนู่นอ่ะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้มัน ทางเข้าลานจอดรถเนี่ยหวยไข่กันสนุกสนานนะ
ขอหลวงพ่อจงเมตตารับไว้ด้วย จากนั้นกล่าวสาธุ แล้วนำดอกมะลิไปวางที่โต๊ะ
อ๋อคือเราต้อง
สวยเนาะฉันบอกแล้ว ไม่เห็น chiangmai ทั้งเมืองเลยนะ มันว้าวไฮอ่ะ
แต่เราขึ้นเครื่องมาเราก็เห็นเนาะ
เห็นอะไรคะกระจกนี่อันนี้เดียวเมื่อกี้แล้วมาจากตรงนั้น
ไหน
เอ้ยเคยดูหนังเรื่องข้าจะตบมันอ่ะ
มีอองคำไงอ้ำพัชราภาไง
อ๋อ
ถูก
เออใช่ใช่
อ๋อเขามาถ่ายที่นี่เหรอ
เนี่ยวิวเนี้ยวิวเนี้ย กรุงเทพไม่มีนะคะอะไรแบบนี้ ว้ายตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ เฟิร์นเปโซกับชุด โอ มานีมานีมานี
ไปไหน เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรอ่ะตลาดเกษตรปลอด
ตลาดแค่ไปไม่ใช่อันนี้ปะ
ต้องมีอันเดียว
อ้าวที่มันไปมันมีที่นั่งรอแบบ
ไอ้ที่มันมีชั้นบนด้วยใช่ไหม
ใช่อันนี้มีปะ
ที่เขาชอบป่ะ
คืออ่ะ
อันนี้
อุ้ยไปไหนเท่าไหร่หรอวะ
400อยู่เลย
ชั้นสองนี้มีข้าวซอยอะไร
ฉันว่าที่นี่มี อุ้ย เบลออะ แล้วร้านไหนที่มันมีสอง
อะไรอ่ะ
สี่ค่ะ
ทานเล่นที่นั่งเลย นั่นเลย
ตรงข้างนอกนี้ดิ
เออข้างนอกสินี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ชมวิวชมอย่างอ่ะตรงที่พัดลมลงอ่ะ
เนี่ย
นู่นสิ ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ดีกว่า
ทำไมตกยาก
เพราะเราจะสั่งแบบระเบิดระเบ้ออ่ะ
ตัวเราจะถ่ายแบบท่วมทั่ว เอ๊ะ
ฉันนั่งในนี้ดีกว่า แดดส่องเวอร์อ่ะ
นั่งกับพี่ศักดิ์ก็ได้มา
ถามเขาเลย
อะไรอ่ะ
ร้านที่มันมีสองชั้น
มีอีกสาขา
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
อ้าวแล้วสาขาอันนั้นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ซอย13ค่ะถัดไปอีก2
อ้าว
ซอย
หรือว่าเราจะ
เห็นปะ จะไปเหรอ
ถัดไปนิดเดียวเดินไปก็ได้
แล้วมันต่างกันไงอ่ะ
มันมีสองชั้นไง
<laughs> ก็แล้วแต่อะค่ะ
หรือจะไปนู่นเดินไปก็ได้
เออ
ปกติเขาก็
จอดรถไปนี้ได้ปะเราก็เดินไปสาขาโน้น
มันเหมือนเอแคร์อะ
เอ้ยเนี่ย
แต่ว่าโซนสาขานู้นจะไม่ค่อยมีที่จอดรถอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ
อ๋อ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
งงอยู่
แต่ทุกอย่างก็เมนูก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะเหมือนกัน
แต่จะไปถ่ายที่นู่นใช่ไหมล่ะ
มันเลิศกว่า
เดินไปทางไหนอ่ะ
ซอย13
เดินออกเหรอ
ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีหลายสาขา เอาล่ะ13 Google Map ดีกว่าเปิด
ถัดจากนี้
Google Map ให้หน่อยดิ
จบเลย
ไม่เอา ร้านมันสวยกว่า
เป็นร้านนี้
เราห้าหรอ เราก็มาเดินชมวิวชมอย่างอ่ะ ขี่สกูตเตอร์ตลกตลกอ่ะเนี่ย อุ้ยถ้าจังหวะนี้มีไอติมเนาะ อันนี้คือสาขาต้นฉบับแน่เลยอ่ะ ว้าวไฮอ่ะ เอาชั้นสอง
เพื่อ
อ้าว ชั้นสองคือได้ไหมคะ
ก็สองไม่เปิดจบ
แต่มาตั้งไก่ ว้าวยิบ พวงนะกินมาก
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนยายไนท์
เรื่องราวเรื่องราว
น้ำเธอลงบ้างสิ
เอาแล้วสั่งมาให้
เอาสั่งแค่นี้เหรอ ลามูลา
เราเหลือไส้อั่ว
ร้านเราไม่มีอะไรเผ็ดๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันมีกับข้าวเหนียวปะอันนั้นนะ
ใช่
เอาปะ
ข้าวเหนียวขายยังไงอะ
10 บาท
หนึ่งถุงอย่างเงี้ยเหรอ
ข้าวถุงละ15หรอเอาปะ เอาปะ
กินกับข้าวนี้ก็ได้เหอะ
ไม่อยากกินหรอ
ฉันจะลองกินปูอ่อง first time อ่ะ อุ้ยอันนี้มาอีกแล้ว ไส้อั่วเลิศเลิศกับคอหมูย่าง เราให้อ่ะขอถ่ายรูปก่อนหนึ่งที ฉันลองกินปูอัดดีกว่า แพ้ปะเนี่ย
โรงพยาบาลนี้
อร่อยมาก เหมือนปูนาจริงๆเลยอ่ะ เออ มันทำมาจากอะไรอ่ะ เราเล่นทายราคาดีกว่าว่ามื้อนี้กี่บาท
เออสั่นก่อน 1,300
หนึ่งสอง สาม
คุณพี่เอาบินมาให้หนู
หก
คุณพี่เอาบินมาให้หนู
อย่ามอง
เจ็ด
อ่ะทายมา
เจ็ด 700
อ่า 1,100
โอเค1,100กับ1,300
น้ำมา
1,200
1,200
ฉัน1,000
อ่ะ892 บาท
ฉันดู
มาครบ
เขาชนะเราได้อะไร
ไม่มีได้
ก็ได้เดินกลับไหมคะ
ได้จ่ายเงินค่ะ
ได้แต่เงิน
คาเฟ่ที่เท่าไหร่แล้ววะ
ยก
สองหรอ
ดีนะขึ้น
อุ้ยมีผีเสื้อบินด้วยอ่ะ ร้านสวยมาก จะบ้าตาย บาริสโต Asian style ชุดแล้วก็เป็นตัวนี้
ดิฟเองเนี่ย
เนี่ยมีนั่งให้ทำแบบมัทฉะด้วยอ่ะ ร้านสวยมาก ฉันอยากเปิดคาเฟ่ที่นี่เลยอ่ะ แล้วก็แบบ ฉันก็มาทางนี้ได้ค่ะ
ตรงนี้หมดแล้วถ่ายสวยเลยเนาะ ตรงเนี้ย
ตึง อุ้ยคนเริ่มเยอะแล้วอ่ะ
ไปที่เร็วๆทำไมเนี่ย
ขึ้นนี่ดิ
ไปใช้สิทธิ์กัน
มีกี่ชั้นเนาะ
มีชั้นเดียว
แต่เราบอกว่าไปชั้น4
อุ้ยแล้วคนเยอะมากเลยอ่ะ
แล้ว80 บาทแน่เลยได้
แต่ว่าราคาจริง200อุ้ยเงียบมากเลยอ่ะ ถือไว้ ฉันจะกินอะไรอ่ะฉันขอดูเมนูก่อน อุ้ย อยากกินอ่ะ
แค่มาสี่อะไรเหรอ
อ๋อ สองตัวตัวละสี่เรามาสี่ ขอบคุณค่ะ
ใคร
คือคาเฟ่ที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไม่ได้สามป่ะ
ป่า
ฮะ เราไปซื้อไปเยอะมากเพิ่งจะสามเองเหรอ
ก็คาเฟ่ที่วน
ดีนะเราไม่ได้มาวันนี้ ไม่งั้นแล้วก็
มันมาคือกลับแกไม่ได้อยู่แล้วถ้ามาวันนั้นน่ะ ซื้อแก้วเดียวได้ปะ ที่ไหนซื้อแก้วเดียวได้ปะ
ยังไม่จบเวอร์ เดี๋ยวเราจะเดินไปประตูท่าแพ แล้วเลิศอ่ะ ขึ้นบนนั้นดิ
เดี๋ยวดิข้ามทางม้าลายสิ
ใครขับรถชนฉันถ่ายไว้หมดนะคะ ไปได้ยัง
นู่นไงประตูอ่ะ
แค่นี้เอง
มีนกปะใช่ปะที่มันมีนกเออ
มันยังไม่กลับบ้านกันหรอ ยา
เขาอยู่ฝั่งนู้นแหละ
ว้า เนี่ย
อยู่อ่ะ
ตีหนึ่งที่คูเมืองอ่ะ เนี่ยตีหนึ่งที่คูเมืองอ่ะ ว้ายนี่ละนี่ละนี่ละ เราจะมีซีนแบบนี้ปะ
ทีนี้ไม่เห็นต้องรอใครเลยตั้งกล้องเซลฟี่เองเนี่ย มันยังไง
ปังอ่ะ
มันจะอุ้ยมันสกปรก
เราไปถ่ายกับป้ายเฉยๆ เราไปถ่ายกับป้ายเฉยๆ
มันไม่สะอาดเหรอเนี่ย
แล้วฉันมีแผลที่จมูกอ่ะ
ก็ใช่อ่ะสิ
มีโอ เราวิ่งกลับไปที่รถเลยอ่ะ อุ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ เราดูมันหึ่มออกมานะ
เป็นโรคนั่น
เนี่ ยเราดูมันหึ่มนะ
แล้วคนที่นั่งอยู่แล้วกินอะไรกันได้เหรอวะ
ไม่มันชีนั่นน่ะที่ยืนข้างห้องเลยนะ
แล้วมึงแก้วน้ำอยู่เต็มเลย
นั่นน่ะ เนี่ย ถ้ามันติดโทรศัพท์เราไปเลยอ่ะ
ไปไม่ได้หรอก
นี่ดูอันนี้ดูอันนี้ เนี่ยเราสี่คนน่ะ
ไม่เอานกหรือเปล่า โอ้ย
เนี่ยเราเดินไปอีกาคาเฟ่ได้เลยนะเนี่ย
ผู้ชายคาเฟ่ไหน
เออ
ก็ไปดิงั้นน่ะ
สุดเลยต้มเป๊ะหมดแล้ว
ไม่เละเลยเนี่ยเรา
ไม่ถ่ายกับประตูก่อนเร็ว
ยืนให้เหมือนไอ้
เออแบบซีซีกล้องแฟดแฟดจัด โอ
ทำไมนะไอ้บ้านอะ
้
อะไรอะมันอะไรอะ
รู้สึกว่าไม่สบายตอนนก
ไม่อยากชอบรู้
นกไอ้บัดนก
ไปสิ
ฉันบอกแล้ว
เนี่ยถ้าเราแก่ง
ว่ามันมีไข้หวัดนกจริง
แบบ แล้วฉันจามแล้วว่า
ๆนี่
เท่านี้หรอ
พวกมึงก็ตายกันหมดสิ
อีเบป้ายนี่ก็มีช้างม้อยเก่าเนี่ย
เออเห็นนี่ป้ายนี่ก็มี
เนี่ย ช้างม้อยเก่าแต่ว่ามีอู่ด้วยอ่ะ
อะไรเรา มาทางนี้หรอ
มันทะลุไปเจอกันเลย
อะไรอ่ะตรงของเขาคืออะไร
อุ้ยเยอะจังอ่ะ
ลงมานั่งทางนี้กันไหม
เนี่ยเราจะอุ้ยอ๋อมันมีงานอันนี
เนี่ยฉันจะมาชวนนั่งตรงเนี้ย
้ นี่มีงานอันนี้ เราขับรถลงไปเลยดิ อันว่าอะไรอ่ะ
เราจอดตรงนี้ได้ปะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะ อุ๊ยฉันจะต้องกลับกรุงเทพแล้วเหรอ ฉันคิดถึง chiangmai จะตาย มาเหยียบตั้งแต่7 โมงจนตอนนี้6:30
แล้วไฟบินเลื่อนตอน3 ทุ่ม 40อ่ะ
ทำยังไงล่ะ
ที่อยู่กันเกือบครึ่งวันอ่ะ
ตอนนี้ค่าจอดรถที่สุวรรณภูมิอะ แม็กซ์สุด250 บาท อ๋อทำไมต้องเป็นแบบนี้ล่ะ จะร้องไห้อ่ะ จะต้องกลับแล้วว่าฉันจะต้องลาออลากูดแขนเราขึ้นไปดิ ระหว่างรอน้ำเนี่ย
มาดิ
เอากล้องแฟลชมา มันไม่ได้สตาร์ทปะอ๋อได้เลยเหรอ เอากล้องแฟลชมาแบบนึง
ไหนอ่ะ อยู่กับไอ้น้องนั่นไม่ใช่หรอนี่
แล้วประตูฉันก็ไม่ปิดด้วยนะ เฮ้ยคือหัวจะชนแล้วว่า
มันออกได้แค่เนี้ย
ทำไมแค่ยืนเลยอ่ะ
แล้วถ้าตัวฉันเอากลับเข้าไปไม่ได้ล่ะ
แค่นี้มันก็ไม่สวยอะดิ มันเปิดอีกไม่ได้หรอ
เป็นไงไม่ได้
<laughs> คุณมันเห็นข้างในด้วยอ่ะ แล้วเป็นแบบเนี้ย ดูยังไงอ่ะ อ้าวอีดับทอง มันเห็นข้างในด้วยอ่ะ ว่ายืนท่าไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็ไปทำมืดตรงนั้นไง
แค่เห็นทั้งคันนะ
โอ้ แกมายืนเถอะ
เห็นแค่เนี้ย เรารองเท้าฉันถอดยากอ่ะ
เร็วๆมาแล้ว
มันต้องไปถ่ายที่สนามบินมันวิวสวยกว่า
เดี๋ยวจะไม่ทันละสนามบินอะ
พอไม่ต้องถ่ายแล้ว ไอ้ อุ๊ย
โอ้โหแล้ว
ฉันใช้รองเท้าแตะ
คาดเข็มขัด
เชื่อมต่อพลังงานไฟฟ้าแล้วสามารถเข้าเกียร์เพื่อขับได้ มีออกดี
ไปดิ
อีนี่อีก
มันไม่หล่อวะ
มันก็เห็นว่าฉันจะออกอยู่แล้วเนี่ย
สร้างมูดก่อนกลับ
ห้ามลืมของนะคะ โอ้ยฉันชาร์จแบต
มีใครลืมอะไรไหมจ๊ะ อันนี้ของใคร
ไอ้ช่วยด้วย ฉันจะตกเครื่องบินแล้ว มีลิฟต์ปะ มีเล่นนะคะ Final Call อุ้ยทำไรเหรอ เดินเล่นหรอ โอ้โห slow motion อะ ไม่ได้เราจะตกเครื่องแล้ว เราต้องแสดงให้สมบทบาทดิ วิ่งเร็วอีก ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ฉันใส่แว่นดีกว่า คีบลุก ตึง ไอ้ อะไรอ่ะ มาลุ้นว่าจะตกเครื่องไหม แต่ชีบอกว่า ยังไม่ได้เริ่มประกาศสิ ช่วยด้วย อุ้ยจะกลับกรุงเทพแล้วจริงๆหรอ แล้วเราจะได้มา chiangmai อีกปะ อาทิตย์หน้าไงเขาฉีก
ไม่ค่ะอันนี้เขาฉีก
ก็ฉันอยากฉีกไง ฉันจะไม่หันไปเล่นเลยถ้าเครื่องสแกนหน้าแล้วอ่ะ มีโอ กลับแล้วอ่ะ และ one day trip เราก็จบแล้วนะคะที่ chiangmai เลิศอ่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราจะพาไป one day trip ที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย มา pattern เวอร์ น้ำ บ๊ายบายอ้าวจบ บ๊ายบาย